เสียงอ่านชุดที่ 4 บทที่ 31 ถึงบทที่ 40 จากทั้งหมด 81 บท โดย Inner Peace บทที่ 31 อาวุธเป็นเครื่องมือของความรุนแรง ผู้มีจิตใจดี จะรังเกียจมัน อาวุธ เป็นเครื่องมือให้เกิดความกลัว ผู้มีจิตใจดี จะหลีกเลี่ยงมัน จนกว่าจะถึงที่สุดของความจำเป็น และเมื่อถูกบีบคั้นให้ใช้ ก็จะใช้ในขอบเขตที่จำกัดที่สุด สันติภาพ มีค่าสูงสุด หากสันติภาพถูกทำลายสิ้น เขาจะมีความสุขสงบกันได้อย่างไร ข้าศึกศัตรู มิใช่ปีศาจร้าย แต่เป็นมนุษย์เช่นเดียวกันกับเขา เขาไม่ได้ปรารถนาจะทำร้ายกันด้วยเหตุส่วนตัว ไม่มีแม้กระทั่งความยินดีในชัยชนะ เขาจะมีความยินดีในชัยชนะ และมีความสุขใจในการเข่นฆ่ากันได้อย่างไร เขาเข้าสู่สนามรบ อย่างเคร่งขรึม ด้วยความเศร้า และความเห็นอกเห็นใจกัน ราวกับกำลังไปร่วมงานศพฉะนั้น บทที่ 32 เต๋า ไม่สามารถแลเห็นได้ เล็กยิ่งกว่าอนูใดๆที่ว่าเล็กที่สุดแล้ว แต่สามารถรองรับดาราจักรได้มากมายนับไม่ถ้วน หากชายหรือหญิงใดที่มีอำนาจ สามารถดำรงรักษาตนไว้ในใจกลางแห่งเต๋า ทุกอย่างจะสงบปรองดองกัน โลกนี้จะเป็นดั่งสวงสวรรค์ ผู้คนจะอยู่กันอย่างสงบสันติ และกฎหมาย จะถูกเขียนลงบนหัวใจของเขา เมื่อเจ้ามีชื่อและตัวตน ให้รู้ว่า มันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เมื่อเจ้ามีสำนัก ให้รู้ว่า วันหนึ่งมันก็จะจบสิ้นลง การรู้ว่าเมื่อใดควรหยุด เจ้าจะสามารถหลีกเลี่ยงจากทุกอันตราย ทุกอย่างจบลงที่เต๋า เหมือนดั่งแม่น้ำไหลลงสู่มหาสมุทร บทที่ 33 รู้ผู้อื่นเป็นความฉลาด รู้ตัวเองได้คือปัญญาที่แท้จริง ควบคุมสั่งการผู้อื่น เป็นความแข็งแกร่ง ควบคุมสั่งการตัวเองได้ คืออำนาจที่แท้จริง เมื่อเจ้าตระหนักว่าเจ้ามีพอ เจ้าคือผู้ที่ร่ำรวยอย่างแท้จริง เมื่อเจ้าตั้งมั่นอยู่ตรงกลาง และโอบกอดความตายด้วยหัวใจ เจ้าจะดำรงอยู่ตลอดกาล บทที่ 34 เต๋าอันยิ่งใหญ่นั้น ไหลเวียนอยู่ทุกหนแห่ง ทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่ง ล้วนเกิดขึ้นมาจากเต๋า แต่เต๋าไม่ได้เป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา เต๋าทุ่มเทในการงาน แต่ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เต๋าเลี้ยงดูโลกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ไม่เคยยึดถือโลกไว้ เพราะเต๋ารวมอยู่ในทุกสิ่ง และซ่อนอยู่ในหัวใจของทุกอย่าง จึงเรียกได้ว่า เต๋านั้นสุภาพอ่อนน้อม เพราะทุกสิ่งอันตรธานไปสู่เต๋า และมีเพียงเต๋าที่ดำรงอยู่ จึงเรียกได้ว่า เต๋านั้นยิ่งใหญ่ เต๋าไม่รับรู้ในความยิ่งใหญ่ในตนเอง จึงเรียกได้ว่า เต๋านั้นคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง บทที่ 35 ผู้ใด ดำรงตนไว้ในเต๋าได้ ผู้นั้น สามารถไปถึงในทุกที่ได้อย่างปลอดภัย เขามองเห็นความเป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล แม้จะอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวด เพราะเขาได้พบสันติสุขในหัวใจแล้ว ดนตรีหรือกลิ่นของอาหารอันเลิศรส อาจทำให้ผู้คนหยุดเพื่อเสพมัน แต่ถ้อยคำที่บอกเล่าถึงเต๋านั้น จืดชืดไร้รสชาติ เมื่อเจ้ามองหามัน กลับไม่เห็น เมื่อเจ้าเงี่ยหูลงฟัง กลับไม่ได้ยิน แต่เมื่อเจ้าใช้มัน มันไม่เคยหมดสิ้นไป บทที่ 36 เมื่อเจ้าต้องการทำสิ่งใดให้เล็กลง เจ้าต้องปล่อยให้มันขยายตัวก่อน เมื่อเจ้าต้องการกำจัดสิ่งใด เจ้าต้องปล่อยให้มันเฟื่องฟูก่อน เมื่อเจ้าต้องการรับสิ่งใด เจ้าต้องรอให้สิ่งนั้นถูกมอบให้ก่อน นี้จึงเรียกได้ว่ามองเห็นวิถีของสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง ความอ่อนชนะความแข็ง ความช้าชนะความเร็ว ปล่อยให้การงานของเจ้าเป็นความลับไว้ จะแสดงต่อผู้อื่นก็เมื่อมันสำเร็จแล้ว บทที่ 37 เต๋าไม่กระทำสิ่งใด แต่เพราะมีเต๋าทุกสิ่งจึงสำเร็จได้ หากชายหรือหญิงใดผู้มีอำนาจ สามารถปล่อยตัวตนสู่เต๋าได้ โลกทั้งใบจะแปรเปลี่ยนไปตามจังหวะของมันเอง ผู้คนจะมีความสุขกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายในแต่ละวัน กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว และเป็นอิสระจากความทะยานอยาก ทุกสิ่งจะสงบสันติ บทที่ 38 ผู้รู้ไม่พยายามทรงอำนาจ เขาจึงมีอำนาจอันแท้จริง ผู้คนคอยแสวงหาอำนาจ เขาจึงไม่เคยมีเพียงพอ ผู้รู้ไม่ได้กระทำสิ่งใด แต่ไม่ทิ้งสิ่งใดให้ค้างคา ผู้คนลงมือกระทำอยู่เสมอ แต่ก็ยังมีอีกมากที่รอให้แล้วเสร็จ ผู้ใจบุญกระทำบางอย่าง แต่ก็มีบางอย่างยังไม่เสร็จ ผู้ยุติธรรมกระทำบางอย่าง และละทิ้งหลายอย่างให้มาทำต่อ คนมีศีลกระทำบางอย่าง แต่หากไม่มีใครตอบรับ เขาก็จะถลกแขนเสื้อและใช้กำลัง เมื่อเต๋าหายไป จะเหลือความดีงาม เมื่อความดีงามหายไป จะเหลือศีลธรรม เมื่อศีลธรรมหายไป จะเหลือพิธีกรรม พิธีกรรมเป็นเปลือกนอกของศรัทธา นี้คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย ดังนั้น ผู้รู้จึงให้ความสำคัญกับความลึกซึ้ง มิใช่เพียงเปลือกนอก กับผลไม้ มิใช่เพียงดอกไม้ เขาไม่มีความปรารถนาใดเพื่อตัวเอง เขาอยู่กับความจริง และปลดปล่อยภาพมายาออกไป บทที่ 39 เมื่อเป็นหนึ่งเดียวกับเต๋า ท้องฟ้าจะกระจ่างใส พื้นดินมั่นคงและเต็มเปี่ยม สิ่งมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน มีความสุขไปตามวิถีของตน หมุนวนเช่นนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เกิดใหม่อย่างไม่จบสิ้น เมื่อผู้คนแทรกแซงเต๋า ท้องฟ้าจะมืดมน โลกถูกทำลาย ความสมดุลสูญเสียไป สิ่งมีชีวิตสูญสิ้น ผู้รู้มองทุกองค์ประกอบด้วยความเมตตา เพราะเขาเข้าใจทั้งหมด เขาปฏิบัติอย่างถ่อมตนอยู่เสมอ เขาไม่ได้เปล่งประกายดั่งอัญมณี เขาปล่อยให้เต๋าหล่อหลอมตัวเขา ทนทาน และเรียบง่ายดั่งหินผา บทที่ 40 การหวนคืน คือการเคลื่อนไหวของเต๋า การโอนอ่อน คือวิถีของเต๋า ทุกสิ่งล้วนกำเนิดจากสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่มีอยู่กำเนิดจากสิ่งที่ไม่มีอยู่ Inner Peace ขอขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเสียงอ่านธรรมะและปรัชญาในวิถีพุทธที่น่าสนใจจากทางช่องนะคะ